สวัสดีครับสมาชิกไฮโดรโปนิกระบบน้ำนิ่งทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน ขั้นตอนการใส่ปุ๋ยผักรอบที่สองครับ หรือผักอายุได้ สามสิบห้า วันนะครับ นี่ก็จะเป็นเลดปัตตเวียนะครับ จะเป็น ผักกาดหอมนะครับ วันนี้ก็อายุเขาได้ สามสิบห้า วันพอดีนะครับ ฝน ก็ตกทุกวันครับ ตกเป็นอาทิตย์แล้ว แต่ผักก็ยัง ได้ครับ ยัง สวยอยู่ครับ ยังพอได้อยู่ สามสิบห้า วันใบเขาก็เริ่มใหญ่ รากก็ยาวแล้ว ครับ รากเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ผัก อายุ ใกล้จะ สี่สิบ วันนี้ยิ่ง รากยาวนะครับ นี่แค่ สามสิบห้า วัน สี่สิบห้า วันขึ้นนี่ยาวมากเลยนะครับ รากเขาก็จะประมาณนี้ครับ ไม่ค่อยมีแดดนะครับ น้ำในกล่องก็ลดไม่เยอะอะไรนะครับ จะพาไปชมครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ อุปกรณ์นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ หนึ่งเลยนะครับ จะเป็น ปุ๋ย A กับปุ๋ย B นะครับ ปุ๋ย A จะเป็นปุ๋ยสีแดงๆนะครับ ปุ๋ย B ก็จะเป็น ตัวสีเขียวๆนะครับ ปุ๋ยจะมีสองสูตรนะครับ สูตร A กับสูตร B สองจะเป็นสลิงนะครับ สลิง ไว้ตวงปุ๋ยนะครับ สลิง A กับสลิง B แยกกันนะครับ เพราะเราต้องไว้ดูดปุ๋ย A กับปุ๋ย B นะครับ สามก็จะเป็นทัพพีนะครับ ไว้คนปุ๋ยนะครับ เวลาเราผสมใส่น้ำนะครับ สี่ก็จะเป็น นี่ครับ น้ำนะครับ น้ำที่เราเตรียมไว้น้ำเปล่านะครับ น้ำประปา น้ำธรรมดานะครับ ห้าก็จะเป็น เหยือกนะครับเหยือกไว้ตวงน้ำนะครับ ตวงน้ำตวงปุ๋ยนะครับ หรือจะใช้ขันก็ได้นะครับ ขันตักน้ำครับ ครับมาชมขั้นตอน วิธีการทำนะครับ ครับผมก็จะเอา ฝาออกก่อนนะครับ ฝาเขาออกก่อน ฝาออกวางไว้นะครับ จะได้เติมปุ๋ยง่ายครับ ทำคลิปคนเดียวจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ จากนั้นเราก็ตักตักน้ำใส่นะครับ น้ำเขาไม่ลดเยอะนะครับ ผมจะตักใส่แค่นิดเดียวเองครับ ถ้าน้ำลดเยอะเราก็ตักใส่ เยอะหน่อยครับ ผมจะตักใส่แค่ สอง เหยือกตวงเท่านั้นนะครับนะครับ จะเติมแค่ให้ห่างจากขอบบนกล่อง ประมาณสองนิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ห้ามเติมน้ำเต็มกล่องนะครับ เติมปุ๋ยรอบสองเพราะในกล่องจะไม่มี ไม่มีออกซิเจนนะครับ อากาศจะไม่มีผักจะ เหี่ยวตายนะครับ รากเน่าผักช็อตนะครับ เหมือนคนจมน้ำครับ ไม่มีอากาศครับ ผักก็เหมือนคนครับ ถ้าไม่มีอากาศก็จะตายครับ บางคนทำไมผักเหี่ยวตายนะเพราะเติมน้ำเต็มกล่อง บางทีน้ำฝนเต็มกล่องนี่ก็ตายได้นะครับ ถ้าไม่มี หลังคาทำหลังคาโรงเรือนให้เขานะครับ จากนั้นเราก็ตักน้ำเก่าในกล่องขึ้นมานะครับ ตักขึ้นมาแบบนี้นะครับ นะครับ ตักขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้นเราก็ดูดปุ๋ยใส่ได้นะครับ ผมจะ ใส่ปุ๋ย B ก่อนนะครับ อันนี้สลิง B นะครับ ผมจะใส่สักยี่สิบซีซีนะครับ กล่องกุ้งนะครับ ปุ๋ยมัน มีสูตรตายตัวนะครับ ใส่สักสิบยี่สิบก็ได้นะครับ เพราะกล่องกุ้งใส่เยอะก็ไม่ดีนะครับ ถ้ากล่องแซลมอนนี่ใส่ยี่สิบสามสิบสี่สิบได้เลยครับ ผมจะใส่สัก ยี่สิบซีซีให้ดูนะครับ นี่ครับ สิบซีซีครับ สิบซีซีครับ แล้วก็เติมลงไปเลยนะครับ เติมลงไปเลย แล้วก็ดูดอีก สิบซีซีนะครับ จากนั้นเราก็คนนะครับ คนให้ปุ๋ยเข้ากันสัก สิบถึงสิบห้ารอบนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราค่อยใส่ปุ๋ย A นะครับ ปุ๋ยห้ามใส่พร้อมกันนะครับ ถ้าใส่พร้อมกันนี่ ปุ๋ยเขาจะตกตะกอนครับ จะเป็นอันตรายเป็นมีผลต่อผักได้นะครับ ปุ๋ย A ก็ใส่เท่ากันครับ สิบซีซีนะครับ เราจะตวง ผสมปุ๋ยใส่ ถังแบบนี้ก็ได้นะครับ จะสะดวกดีแต่ผมก็มันไม่เยอะนะครับ ก็ ตวงใส่กับเหยือกตวงให้ดูนะครับ ผสมใส่กับเหยือกตวงให้ดูครับ คนนะคนสัก สิบสิบห้ารอบให้ปุ๋ยเข้ากันดีนะครับ จากนั้นก็เท ปุ๋ยที่เรา ผสมเสร็จนะครับ กลับคืนได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ เทลงไปให้หมดเลยนะครับ เทกลับลงไปให้หมดนะครับ เทลงไปเสร็จแล้วเราก็คนให้ปุ๋ยเข้ากันนะครับ คนเหมือนเดิมนะครับ คนสัก สิบถึงสิบห้ารอบนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ง่ายนะครับ ไปประมาณ สิบถึงสิบห้ารอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะครับ ตอนปิดฝานะครับ พยายามอย่าให้รากเขานะครับ อย่าให้รากเขา ขึ้นมาบนขอบฝานะครับ เดี๋ยวเขาจะเหี่ยวตายนะครับ ให้รากเขา ลงไปในน้ำนะครับ ลงไปในน้ำ ให้หมดนะครับ ครับ แค่นี้นะครับ การเติมปุ๋ยรอบสองครับ ผักกาดหอมก็ เติมเหมือนกันนะครับ แต่ผมทำแค่เล็บปัตตะเวียให้ดูนะครับ ทำคลิปให้ดู เผื่อมือใหม่ จะได้ศึกษานะครับ ได้ ศึกษาหาความรู้ในกลุ่มนะครับ คนที่สั่ง ซื้ออุปกรณ์ผมไปนะครับ ก็ จะได้รู้นะครับว่า อายุผัก ช่วงไหนนะครับ ควรเติมปุ๋ย ยังไงเติมเท่าไหร่นะครับ ผักอายุได้ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนี้ก็เก็บได้นะครับ อีกประมาณ สิบ วันนะครับ สิบ วัน ผมจะมา เก็บให้ดูนะครับ แต่หลังจากนี้ผมก็จะถ่ายคลิปลงให้ดูทุกวันนะครับ ดูจนถึงเก็บเลยนะครับ โอเคครับ ก็มีขั้นตอนอุปกรณ์ ประมาณนี้นะครับ ไม่ยุ่งยากอะไร ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ